เด็กดื้อมาเล่นไฟหน้าบ้านเนี่ย ฮะ เด็กดื้อที่ไหนมาเล่นไฟหน้าบ้านเนี่ย ใกล้หมดแล้วบอกแล้วนะ ใกล้หมดแล้วบอกพ่อแล้วเอาอีกอันหนึ่งต่อเลย โยนยื่นไปข้างหน้านู่นยื่นไปข้างนู่นยื่นไปนู่น
โยนนะมันโยนนะ
ไม่ต้องโยน เดี๋ยวมันกระเด็นใส่ตัวเองอะดิ
มันระเบิด
ฮะหันหน้ามาทางนี้ดิ
ทำไมมันเยอะจังเลยมัน
ไหนลองดิเอาไว้นิ่งๆดิเอาไว้นิ่งๆเนี่ยพ่อจะเอานี่ชิดอยู่นิ่งๆนะ อ่ะถืออีกฝั่งหนึ่งถืออีกมือหนึ่ง พี่ปายกลัวน่ะ
มันไม่กลัว
ฮะ
มันไม่กลัว
พี่ปายกลัว เด็กดื้อนะมันเล่นอะไรหน้าบ้านก็ไม่รู้น่ะ ไม่หลับไม่นอนอ่ะอันนั้นหมดยัง
อันนี้หมดแล้ว
ไหนเอามาหมดแล้วมา ร้อนอย่าเพิ่งหยับน้ำร้อนอยู่นะ หมุนดิหมุนลองหมุนดิ หมุนเร็วๆ ใกล้หมดยัง ใกล้หมดยังเอามาต่อ
เสียวอ่ะ
ใกล้หมดยัง มาถือมานี่ เอามาต่อแล้วเดี๋ยวมันดับแล้วนะมานี่เอานี่ถือมานี่
ไม่เอาเดี๋ยวมันไม่มีเล่น
พอแค่นี้ใช่ปะ
เยอะเอาหมดเลย
อ่ะถือไว้อ่ะถือต่อเองอ่ะ ต่อเอง เอาปลายมันเอาปลายมันเออปลายมันจี้เออติดแล้ว เอายังไม่ติดเอาไปอันน่ะดับเลย
อ่ะ
จะจับน้ำร้อน ยื่น เดินออกไป
มันยังไม่เอาไฟเลย
ฮะ
ไฟ
ไป นั่งลง
ยืน
มันก็โดนหน้าพ่อดิ ยืดมาหน้าพ่อมันก็โดนหน้าพ่อ
พ่อกลัวนะระวังนะ
ปันมือสั่นอ่ะ
กลัวปะ มันกลัวปะ
มันจับสองมือเออ
ทำไมอ่ะ
ดีแล้ว วัน กินเลยนะ
กินดิ กินได้ปะล่ะ พอยัง เล่นจนหมดเลยใช่ปะ
ทำไมในนี้มันเหมือนหมดเลยอะ มันไม่หมด
มันไม่มีแสงอะเหรอ เหลือสองอันสุดท้ายแล้วนะ อย่ามาใกล้รถออกไปอีก
ไฟเน่าเลยกระดาษ เผากระดาษ
หมดแล้ว
ว้าว
หมดแล้วนะ
หมดยัง
หมดแล้ว
มีอีกไหมมีอีก
หมดแล้ว
ยัง เนี่ยมีอีก ยังมีอีกอันหนึ่งนะเอามาไว้ อ่ะ
ยื่นมา ขยับออกมาอีก ถือแน่นๆนะ
ติด เออบ้านพ่อทำอะไร
นะ ขึ้นแล้วปรับขึ้นแล้ว ลมมันปิวอะ ดิ
ไม่ได้แล้ว
รถมา
รถมาบ้าอะไรอ่ะ
นู่นอะข้างโน้น